ชีวิตคนเฮานี่บได้มีอย่างไร ตอนมีเงินก็ตามหาเงินพอมีเงินกระตามหาเวลาได้เวลามาก็ตามหาความสุขพอมีความสุขสุดท้ายก็ย่อนตามหาสุขภาพคือจังวงเวียนของชีวิตสุดท้ายแล้วเฮาก็ฮห้วา่าสิ่งสําคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแหงได้อยู่กับคนที่เฮาหักนั่นลหละคือความพอเพียงอิหลียาตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเบาได้สชีวิตแบบเดียวกันกับเขาความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือการความฝันความหวัง ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปบางคนเลือกสิเหตุหนาเหตุสวนก็บ่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล่มเหลวจนบม่มีทางเลือกแต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกดีแล้วเลือกที่สิเป็นนายเจ้าของ ชีวิตก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใดขึ้นอยู่กับโตเฮาใจเฮานี่แหละเลือกที่จะสุกแบบบ่คือไผชีวิตบ่ต้องรวยร้นฟ้ากับมีความสุขได้กินยู่บ่ติดหรูไส้ชีวิตตามตนทุนพอเพียงแค่นี่ชีวิตกับมีความสุขได้คือกันให้มีชีวิตที่เรียบง่ายพอความเรียบง่ายเฮ้เฮามีความสุขง่ายย่าเฮดชีวิตให้ยากให้เป็นคนกินง่าย